สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ค่ะวันนี้พอดีเรามีข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคงูสวัดมาเรียนปรึกษาอาจารย์ค่ะอาจารย์ค่ะจริงๆแล้วโรคงูสวัดนี่มันคืออะไรคะอาจารย์คะ
ได้ค่ะ โรคงูสวัดเป็นโรคของการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะคะ
อืม
เรียกว่า
ค่ะ
Herpes Zoster Virus นะคะ
ค่ะอาจารย์ค่ะแล้วงูสวัดเนี่ยค่ะอันตรายมากไหมคะถ้าเกิดว่าเราเป็นแล้วอะค่ะ
จริงๆงูสวัดถือเป็นโรคที่ไม่อันตรายนะคะแต่อาจจะก่อให้เกิดอาการที่ทำให้คนไข้รู้สึกไม่สบายแล้วก็รำคาญหรือกังวลได้นะคะ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะอาจารย์ค่ะแล้วอาการมันจะเป็นยังไงบ้างคะถ้าเกิดว่าเราเป็นแล้ว
คนไข้ที่เป็นงูสวัดบางคนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะมีอาการนำมาก่อน ก็เหมือนคนไข้เป็นหวัดอะแต่อาจจะไม่ถึงกับมีไข้
อ๋อ อ๋อค่ะ
แต่รู้สึกว่าปวดเมื่อยตามตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่สำคัญคือบางคนเนี่ยจะปวดบริเวณเส้นประสาทเส้นนั้นที่มาเลี้ยง
อ๋อ อ๋อ
อย่างแล้วแต่ area ที่เป็น อย่างบางคนถ้าเป็นตามลำตัวเนี่ย บางคนเนี่ยไปหาหมอกระดูกก่อนด้วยซ้ำเพราะจะรู้สึกว่าเหมือนปวดกล้ามเนื้อปวดเมื่อยตามตัวอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ
อ๋อ อ๋อเข้าใจไปอย่างนั้นเลย
แล้วก็อีก2-3วันถัดมาหรืออาจจะ3-4วันถัดมาจะเริ่มมีตุ่มน้ำขึ้น
ค่ะ
ซึ่งตุ่มน้ำก็จะขึ้นในบริเวณผิวหนังบริเวณนั้น คนไข้ก็จะมาด้วยอาการรู้สึกว่ามีตุ่มน้ำปวดก็จะเปลี่ยนเป็นปวดแสบปวดร้อนอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะอาจารย์ค่ะแล้วมันติดต่อใช่ไหมคะอาจารย์คะ
จริงๆแล้วงูสวัดเนี่ยคนไข้ที่เป็นงูสวัดคือคนไข้ที่เคยเป็นอีสุกอีใสมาก่อน ไม่ว่าใครที่เคยเป็นอีสุกอีใสมาก่อนก็มีสิทธิ์เป็นงูสวัดทั้งนั้นนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ส่วนใหญ่ถามว่าติดต่อได้ไหมคำตอบคือใช้คำนี้ดีกว่าว่าคนไข้ที่เป็นงูสวัดสามารถแพร่กระจายเชื้อได้ แต่ว่าแพร่ในกระจายอัตราที่ไม่สูงนะคะ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
อย่างถ้าเป็นอีสุกอีใสเลยเนี่ยอันนี้จะเหมือนเป็น airborne ก็คือไอจามเนี่ยจะมี
อ๋อ
droplet
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอีสุกอีใสถึงเวลาเป็นเนี่ยเด็กทั้งห้องติดกันได้หมดเลย
อ๋อค่ะ
แต่ตัวงูสวัดเนี่ย ไวรัสเนี่ยจะกระจายมาจากตุ่มน้ำ
อ๋อค่ะ
ที่รอยโรคของผิวหนังของคนไข้
อ๋อ
ซึ่งอัตราการกระจายถือว่าต่ำกว่าในแง่ของการกระจายไวรัสทางอากาศค่อนข้างมากนะคะ
อ๋อค่ะค่ะอุ๊ยอาจารย์ค่ะแล้วแบบนี้ถ้าเกิดว่ามีผู้ป่วยในบ้านเราซักผ้าร่วมกันหรือใช้ของใช้ร่วมกันแบบนี้จะเป็นอันตรายไหมคะ
จริงๆก็ถ้าถามว่าหลักการก็คือแค่กินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะ เพราะถามว่าเวลา contact คือเหมือนเราไป
อ๋อค่ะ
contact ตุ่มน้ำมา
ค่ะ
ไวรัสก็จะติดอยู่ที่มือเรา ถ้ามือเราไปสัมผัสกับสิ่งอื่น
อ๋อค่ะ
เราก็สามารถกระจายเชื้อไวรัสนั้นได้นะคะเพราะฉะนั้นเรากินร้อนช้อนกลางล้างมือเราก็จะสามารถลดการแพร่กระจายเชื้อได้ส่วนหนึ่งนะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
ส่วนเสื้อผ้าร่วมข้าวของใช้ร่วมกัน เช่นผ้าเช็ดตัวหรือว่าจานชามช้อนอาหารอย่างเงี้ย จริงๆส่วนใหญ่เราก็ต้องแยกอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ถ้าซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร่วมกันได้ค่ะเพราะเราซักไปเนี่ยเราทำความสะอาดตากแดดจัดๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เชื้อโรคก็สามารถตายได้แล้ว
โอ้โฮอาจารย์ค่ะแล้วอย่างนี้คนที่อยู่ในบ้านร่วมกันเนี่ยค่ะเขามีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ไหมคะ
ก็ต้องตอบว่ามีโอกาสรับเชื้อได้ดีกว่านะคะแต่หมอขอเทียบว่ามันเหมือนหวัดอะเช่นสมมติยกตัวอย่างเช่น
อ๋อค่ะ อ๋อ
เราเป็นหวัด คนในบ้าน
อืม
เช่นพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสติดหวัดได้มากกว่าคนที่อยู่
ค่ะ อ๋อ
ไกลออกไปนึกออกไหมคะ แต่ถามว่าจำเป็นต้องเป็นหวัดเสมอไปไหม
ค่ะ
ก็ไม่จำเป็นนึกออกไหมหรือว่าถ้าสมมุติว่า
อ๋อ อ๋อใช่ค่ะ
แล้วจริงๆอัตราของงูสวัดเนี่ย
ค่ะ
มัน spread ได้ต่ำกว่าตัวหวัดอีกแต่ถามว่ามีโอกาส
อ๋อค่ะ
spread ไปที่คนอื่นไหมก็ตอบว่ามีได้
อ๋อค่ะถ้ามันเปรียบเหมือนหวัดก็แสดงว่าคนที่มีภูมิร่างกายดีก็จะสามารถแข็งแรงต้านเชื้อได้ถูกต้องไหมคะอาจารย์
ก็ส่วนหนึ่งใช่ และอย่างที่บอกเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าประเด็นว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นงูสวัดส่วนใหญ่คือคนที่มีจริงๆเรามีไวรัสงูสวัดอยู่ในตัวอยู่แล้วถ้าเราเคยเป็นอีสุกอีใสเพราะจริงๆแล้วในประชากรส่วนใหญ่ของจริงๆทั้งต้องใช้ว่าของโลกเลยเนี่ย
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถือว่าจริงๆ90กว่าเปอร์เซ็นต์เคยเป็นอีสุกอีใสกันแล้วแม้แต่ว่าเขาจะไม่รู้ตัวก็ตามเพราะบางทีเช่นเป็นตอนเล็กมากอาจจะยังจำไม่ได้
อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อ
หรือว่าบางทีแล้วเป็นออกแล้วอาการออกไม่ได้เต็มที่ก็ได้ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นอีสุกอีใสมาแล้ว
ค่ะ อาจารย์ค่ะแล้วจริงๆแล้วโรคงูสวัดอะค่ะมีข้อแทรกซ้อนที่อันตรายอะไรไหมคะแล้วที่โบราณเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเรามีรอยโรคแบบพันรอบตัวแล้วเราจะตายนั่นจริงไหมคะอาจารย์
จริงๆงูสวัดอย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่าจริงๆมันคือการติดเชื้อที่เส้นประสาทเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ปกติแล้วเส้นประสาทเนี่ยจะแบ่งครึ่ง
อ๋อ
ซีกใครคือจะออกจากไขสันหลังมาข้างซ้ายก็มาข้างขวาซีกใครซีกมัน
อ๋อค่ะ
โดยปกติพวกนี้ถือเป็นการติดเนี่ยหนึ่งเส้นเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นตามแนวเส้นนั้นซึ่งบางคนก็จะขึ้นมากขึ้นน้อยตามแต่ภูมิของแต่ละคนเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นรอบตัวแสดงว่าคุณเป็นเกินหนึ่งเส้น
อ๋อ อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อ
ซึ่งเราจะเรียกว่า disseminated herpes zoster
อ๋อ
ซึ่งพวกนี้เราก็จะรักษาเทียบประเด็นเหมือนอีสุกอีใส เช่นถ้าเข้ามาในโรงพยาบาลก็จะต้องอยู่ในห้อง
อ๋อ
negative pressure นะอะไรประมาณอย่างนี้นะ
อ๋อค่ะ
ซึ่งพวกนี้ส่วนใหญ่ถ้าจะเป็นแพร่กระจายเนี่ยแสดงว่าจะเป็นพวกภูมิคุ้มกันที่ต่อเช่นบกพร่องอย่างเงี้ย
ค่ะอ๋อ
ทำให้ไวรัสสามารถแพร่กระจายได้สูง เพราะอย่างที่บอกว่าไวรัสตัวนี้เป็นไวรัสอีสุกอีใส
อ๋อ
อย่างที่โบราณที่เราเป็นอีสุกอีใสแล้วเนี่ยเราไม่เป็นอีก
ค่ะ ค่ะ
เพราะภูมิเราจะจำหน้าไวรัสตัวนี้ได้แล้วว่า
อ๋อ ค่ะ
เราจะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันไปต้านไวรัสได้
อ๋อ
แต่ประเด็นที่คนไข้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องทำให้ไวรัสแพร่กระจายได้มากเนี่ยทำให้มีผลแทรกซ้อนมากขึ้นเช่นเป็น
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
pneumonia อะไรประมาณอย่างนี้ ส่วนอย่างอื่นที่ทำให้เกิดอันตรายก็คือเส้นไหนคุณติดที่เส้นไหน
อ๋อ อ๋อ
เส้นที่อาจจะทำให้เกิดปัญหา เช่น
ค่ะ
เส้นที่มาเลี้ยงลูกตา
อ๋อ
หรือดวงตานะคะ ซึ่งโบราณภาษาชาวบ้านก็เรียกงูสวัดเข้าตา
อืม อ๋อค่ะ
เพราะพวกนี้ก็จะทำให้เกิด เยื่อบุตาอักเสบม่านตาอักเสบ
อ๋อ
กระจกตาอักเสบอะไรประมาณอย่างนี้ได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยส่วนใหญ่หมอจะส่งไปหาหมอตาต่อนะคะ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
หรือว่าเส้นที่อาจจะมาเลี้ยงพวก area ที่เป็นใบหน้าด้านล่าง ซึ่งบางคนเนี่ยผลแทรกซ้อนก็จะมีเช่นเป็น
ค่ะ
Bell's palsy หรืออะไรอย่างนี้ได้นะ
อ๋ออาจารย์ค่ะแล้วยังมีข้อแทรกซ้อนอย่างอื่นอีกไหมคะที่ต้องระวังค่ะอาจารย์
ก็ข้อแทรกซ้อนก็จะเป็นประเด็นจาก อาการที่เป็นต่อเนื่องแล้วกันนะคะ เช่นโดยเฉพาะพวกในคนสูงอายุ
ค่ะ
คืออาการปวดปลายประสาท
อืม
เพราะอย่างที่บอกว่างูสวัดเนี่ยติดที่เส้นประสาทนะคะ
อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเส้นประสาทบางคนเนี่ยต่อให้งูสวัดสงบไปแล้ว หายไปแล้ว
อืม
แต่บางคนยังมีเขาเรียกปลายประสาทอักเสบ
อืม
ซึ่งอาการเหล่านี้บางคนอยู่ได้นานเป็นเดือนเลยก็มี ซึ่งทำให้คนไข้รู้สึกเช่นปวดแป๊บๆหรือบางคนก็จะปวดมากตลอดเวลา
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งพบมากในคนสูงอายุอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะแล้วแบบเนี้ยเราจะมีข้อป้องกันยังไงให้แบบว่าลดข้อแทรกซ้อนได้บ้างไหมคะ
อันเนี้ยนะคะก็คืออยู่ที่การให้การรักษานะคะเพราะปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเริ่มให้ยาต้านไวรัสซึ่งถ้าสมมติคนไข้เกิดมีอาการหรือว่าสังเกตอาการได้เร็วยิ่งมาให้ยาต้านไวรัสได้เร็วอย่างเงี้ยนะคะโดยเฉพาะภายใน24-72
อ๋อ อืม อืม ค่ะ
ชั่วโมงแรกเนี่ยจะยิ่งลดจำนวนของไวรัสแล้วก็ลดข้อแทรกซ้อนเหล่านี้ได้มากขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อ๋อ ค่ะ
ซึ่งเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าว่าให้ delay ไปเนี่ยบางทีเราลดอาการของไวรัสได้ไม่ลดจำนวนของไวรัสได้ไม่มาก
ค่ะ
ทำให้เกิดผลแทรกซ้อน ระยะยาวขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ได้
อ๋อค่ะอาจารย์คะแล้วอย่างนี้คนที่เป็นโรคงูสวัดอยู่เนี่ยค่ะเขาควรปฏิบัติตัวยังไงบ้างคะ
ก็ปฏิบัติตัวเหมือนเป็นหวัดละกันถ้าเรียกง่ายๆแบบนี้
อ๋อค่ะ
ก็คือรักษาสุขภาพให้แข็งแรงกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะพักผ่อนให้เพียงพออย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกก็ถ้ามาหาหมอก็กินยาให้ตรงเวลานิดนึงอย่างเงี้ยนะคะก็กินยาตามที่หมอบอกเนาะประมาณอย่างนั้นนะคะหรือถ้ามีข้อสงสัยหรือมีผลข้างเคียงอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้รีบมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลประมาณอย่างนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ อ๋อค่ะอาจารย์ค่ะแล้วงูสวัดปัจจุบันนี้ป้องกันได้ไหมคะพูดถึง
จริงๆ แล้วถ้าถามว่าป้องกัน 100% ยังต้องตอบว่าไม่ได้ เพราะจริงๆแล้วงูสวัดไม่ว่าใครที่เคยเป็นงูสวัดมาแล้วก็มีโอกาส
อ๋อ
มีโอกาสใช้คำว่ามีโอกาสเป็นงูสวัดได้นะคะแต่เราสามารถลดความถี่ในการเป็นแล้วก็ลดผลแทรกซ้อนในการเป็นลงได้ด้วยการฉีดวัคซีนเพราะปัจจุบันเราจะมีวัคซีนป้องกันงูสวัด
อ๋อค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งฉีด1เข็มอยู่ได้10 ปีนะคะ
ค่ะ อ๋อ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรายังไม่แนะนำให้ฉีดทุกคนนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเราจะแนะนำในคนไข้ที่อายุประมาณ
ค่ะ
45-50 ปีขึ้นไป
อ๋อค่ะ
หรือในเมืองไทยเนี่ยบางคนเนี่ยถ้ารัฐบาลเนี่ยแนะนำในอายุ 60 ปีนะคะ
อ๋อค่ะ
แต่วัคซีนนี้ยังไม่ฟรีนะคะรัฐบาลยังไม่ได้ให้ฟรีนะ
อ๋อค่ะ <chuckles> ค่ะ
ก็ถ้า สามารถมาฉีดได้ก็มาฉีดได้เลยค่ะ1เข็มอยู่ได้10
ค่ะอืม อืม
ปี
อ๋อค่ะอาจารย์ค่ะแล้วอย่างนี้คนที่เป็นแล้วอะคะเป็นงูสวัดไปแล้วฉีดวัคซีนได้ไหมคะ
ได้ค่ะแต่อาจจะไม่ต้องรีบฉีดเช่นสมมติเพิ่งเป็นเลยเพิ่งเป็นมาแล้ว
อืม อ๋อ
อาจจะต้องอาจจะรอไปก่อนก็ได้อาจจะประมาณสัก3เดือนถึง6เดือนแล้วค่อยมาฉีดอีกทีก็ได้เพราะว่าเพิ่งเป็นปุ๊บเนี่ยภูมิคุ้มกันมันยังสูงอยู่มาฉีดตอนนั้นเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้กระตุ้นอะไรมากประมาณนั้น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะก็แสดงว่าเป็นแล้วเราก็ฉีดวัคซีนได้ใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ได้ค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ต้องก็คิดว่าท่านผู้ชมคงพอที่จะได้รับข้อมูลความรู้นะคะสำหรับเรื่องของโรคงูสวัดเพื่อเป็นแนวทางในการดูแลและรักษาตัวเองแล้วก็ป้องกันตัวเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้อมและอาจารย์แพทย์ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนและอย่าลืมนะคะสุขภาพของท่านมั่นใจได้ไม่ต้องรอถึงเช้ากับเราศูนย์การแพทย์เที่ยงคืนโรงพยาบาลเจ้าพระยาสวัสดีค่ะ